อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม นะครับข่าวแรกอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ อัปเดตให้ก็แล้วกันนะครับ กับเผยตัวอย่างใหม่ครับกับ Fate Extra Record ครับ เกมฉบับรีเมคและเตรียมวางขายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือช่วงวันก่อนนะครับ ทางทีมงาน Type Moon ประกาศวันวางขายของ Fate Stay Night Remaster นะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวเกม Remaster อีกเกมก็คือ Fate Hollow Ataraxia Remaster ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคราวของเกม Remake บ้างนะครับ อย่าง Fate Extra Record ครับ ที่ล่าสุดตอนนี้ก็มี trailer ใหม่มาให้ดูแล้วเรียบร้อยนะฮะ trailer ก็อยู่ในวิดีโอประกอบของข่าวนี้นะฮะ โดยตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการเปิดเผย gameplay ในหลายส่วนเลยนะครับ และก็ตัวกราฟิกก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นจากของเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเกมขายไปใน พี เอส พี ในปี สองพันสิบ เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ซึ่งถือว่านานมาแล้วนะครับ และก็สำหรับ Fate Extra Record ครับ เกมจะวางขายภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับโดยกับ พี เอส ห้า พี เอส สี่ Nintendo Switch และก็ พี ซี นะครับ แฟนเกม Fate หรือว่าใครที่สนใจก็รอเล่นกันได้เลยนะครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวที่น่าเศร้าสักหน่อยนะครับ ก็คือ Avowed ครับ ถูกเลื่อนวางขายไปเป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ และก็จะมี gameplay ให้ชมก่อนในงาน Gamescom ด้วยนะครับ ทาง Xbox Game Studio นะครับ ได้ยืนยันว่า Avowed เนี่ยเกม Action อาร์ พี จี ผลงาน ไอ พี ใหม่จากทาง Obsidian Entertainment นะครับ จะถูกเลื่อนออกไปก่อนนะฮะ จากที่กำหนดจะกลายเป็นช่วง Autumn หรือฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าคุณฟิลสเปนเซอร์เนี่ย ซี อี โอ ของ Microsoft Gaming ก็ได้บอกถึงเรื่องนี้ว่าเขาอยากทำให้แน่ใจว่าเกมจะถูกวางขายออกมาในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จึงต้องการเวลาเพิ่มเติมในการทำเกม แต่ยังไงก็ตามครับ ทางทีมงาน Obsidian เนี่ยก็จะมี gameplay ใหม่ของ Avowed มาให้ชมกันก่อนด้วยภายในงาน Gamescom สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และก็จะมี live stream พิเศษจากทาง Activision Blizzard Bethesda และก็ Xbox Game Studio ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ด้วยนะครับสำหรับ Avowed เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกม อาร์ พี จี น้องใหม่จากทีมงานขั้นเทพที่หลายคนรอคอยนะครับ เพราะว่า Obsidian เนี่ยเคยมีผลงานอย่าง Fallout New Vegas และก็ The Outer Worlds นะครับ และก็ Avowed เนี่ยจะลงให้กับ พี ซี Xbox Series และก็ลง Game Pass ตั้งแต่วันแรกด้วยนะครับ ใครสนใจก็รอกันได้เลยนะครับข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่เป็นดราม่านิดๆสำหรับเกมจากทางฝั่งจีนนะครับ ก็คือ S Game ครับยืนยันไม่มีความคิดที่จะปิดกั้นเกม Phantom Blade Zero ไปลงแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ทางทีมพัฒนา S Game ครับออกแถลงการเกี่ยวกับประเด็นว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อนะครับเขาได้อ้างว่าไม่มีใครต้องการ Xbox จึงเป็นเหตุผลที่ทีมงานไม่ได้นำเกม Phantom Blade Zero ลงแพลตฟอร์ม Xbox ซึ่งคำกล่าวอ้างนั้นทำให้เกิดการถกเถียงกันในโซเชียลนะครับหลังประเด็นดังกล่าวนะครับทาง S Game ได้ปล่อยแถลงการยืนยันว่าทีมงานมีความมุ่งมั่นที่จะทำเกม Phantom Blade Zero ให้เข้าถึงคนเล่นได้ทุกคน ด้วยการไม่ปิดกั้นแพลตฟอร์มใดๆนะครับและคำพูดของพนักงานที่ไม่เผยชื่อเนี่ยซึ่งไม่มีการยืนยันว่าเป็นพนักงานจาก S Game หรือเปล่าด้วยนะไม่ได้แสดงถึงค่านิยมหรือวัฒนธรรมของ S Game ด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเราขอยืนยันว่าการแถลงการดังกล่าวนั้นไม่ได้แสดงถึงค่านิยมและวัฒนธรรมของ S Game เนื่องจากเราเชื่อมั่นในการทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเกมของเรา และไม่จะไม่ตัดแพลตฟอร์มใดๆสำหรับเกม Phantom Blade Zero พวกเรากำลังทำงานอย่างหนักทั้งการพัฒนาและการวางจำหน่ายทำให้มั่นใจว่าทุกคนได้สนุกไปกับเกมของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเราจะเปิดเผยเบื้องหลังการพัฒนาและการเปิดตัว World Premiere Demo ในงาน Gamescom เดือนนี้นะครับนี่คือแถลงการจากทาง S Game นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทีมงานเคยแถลงไว้ว่า S Game เนี่ยเป็นสตูดิโออิสระและก็ Phantom Blade Zero ไม่ใช่เกม Exclusive สำหรับ PlayStation ดังนั้นก็เชื่อใจได้เลยครับว่าเกมนี้ก็จะลงแพลตฟอร์มอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับตอนนี้ Phantom Blade Zero จะลงให้กับ PlayStation ห้า แล้วก็ พี ซี เท่านั้นนะครับส่วนวันวางขายเนี่ยก็เดี๋ยวรอประกาศอีกทีในอนาคตนะครับถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาแจ้งให้ทราบในอนาคตนะครับและก็ปิดท้ายกับข่าวสุดท้ายครับผมก็เกมที่จะจะมีภาคสามไหมก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่มีข่าวหลุดออกมา <laughs> ก็คือเกมเมอร์ค้นพบว่าวาวครับอาจกำลังซุ่มสร้างเกมใหม่ที่ใช้ชื่อโครงการว่า Project White Sands ครับผมทางคุณเคคันคอกครับได้โพสต์กระทู้ในห้อง Subreddit นะฮะ Gaming Leaks and Rumor ครับที่เป็นพื้นที่สำหรับแบ่งปันข่าวลือเกี่ยวกับเกมค้นพบในเว็บไซต์ทางการของนักพากย์สาวชื่อว่านาตาชาชันเดลครับว่าตัวเธอเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา Project White Sands รายละเอียดระบุว่า Project White Sands เนี่ยคือโครงการวิดีโอเกมที่พัฒนาโดย Valve ทีมสร้างเกมดังอย่างพวก Half-Life Team Fortress สอง Left โฟร์ Dead Counter-Strike พวกนี้นะครับรวมถึงเป็นคนให้กำเนิดแพลตฟอร์มเล่นเกม พี ซี ระดับโลกอย่าง Steam ด้วยนะครับและจากที่ข่าวลือดังกล่าวเนี่ยเกมเมอร์เริ่มตั้งทฤษฎีว่า Project White Sands เนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับเกมตระกูล Half-Life อีกแล้วครับท่านนะครับเพราะ White Sands เนี่ยเป็นชื่อสวนแห่งหนึ่งในนิวเม็กซิโกซึ่งเป็นรัฐเดียวที่กับที่ตั้งของศูนย์การวิจัย Black Mesa ที่อยู่ในเกม Half-Life ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า Valve กำลังทำเกม multiplayer ที่ชื่อว่า Deadlock พร้อมวิดีโอ footage บางส่วนได้หลุดออกมาก็ยังมีความเป็นไปได้ว่า Project White Sand อาจเป็นโครงการของเกม Deadlock ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันและก็ล่าสุดครับคุณนาตาชาแชนเดลก็ได้นำรายชื่อ Project White Sand ออกจากเว็บไซต์ของเธอแล้วนะครับเนื่องจากมีรายละเอียดเพียงนิดเดียวจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าโครงการดังกล่าวจะมีความเกี่ยวข้องกับ Half-Life หรือว่าเกม Deadlock หรือไม่นะครับถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาแจ้งให้ทราบในอนาคตครับผมอันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมาครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับแล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับแล้วก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับห้าสิบบาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมายและก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ